ปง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 เจ้าข่าเอ
บ่อ้ยากคอแห้งดอก
ย วิบ่อยู่ มันมีใหญ่ โอ้อยู่
บ่ยัง ขาวจั๊ว
<laughs> นี
นี่พอตัวสวยแล้ว
่ อืมตัวขาวๆครับ
เดี๋ยวดูบ้างงามเนี่ย เห็นยัง
อืมเห็นแล้ว
โอ้
เอาเลยเลยน
นี่่พี่น้อง เปิดเปิดออกว่ามีบ
อืม
สะโพกบ่อยู่ไง
จะอีหนึ่งสองสามปึ๊บโอ
เอาเลย โอ้
ย้
<laughs> นั่น <laughs> เขียดพี่น้องเออเขียดหลายวิตามินแยงงามๆนี่ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ นี่กับผ้าลงทงลงทาหากบค่ะมาช่วงบ่ายเนาะสิมานบ่มานกะ ตามไปลุ้นกันค่ะมานตำใดพี่น้อง
ครับ
จากที่กีฬาแล้วแล้ว แล้วกีฬาแล้ว ถ้าเบิ่ง สิมานบ่
บ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อ ขณะนี้เวลาบ่ายโมง
อ้าวพอแล้ว
พอแล้วครับง่ายหนึ่ง
มามามา
เอาไงแรกของเราครับเป็นนี้
มาดังปุกปุกเลย
ช่วงบ่ายครับพี่น้องเอาเอาจิมานจักแต้มครับหลังจากเขา
ดังปุก ปุกปุกเลยแหละ
ไปเชียร์หลวกเชียร์หลานครับมื้อนี้ กีฬาอบต วันสุดท้ายครับมื้อนี้
เดี๋ยวสิ
ของหนองพยอมซิตี้
<laughs> มา
<laughs> เอา มื้อนี้เสมอไปสามสามครับ เมียนบ่ละเฮ้ย
เปียกที่ว่าแมนพัง
เอา อู้ ฟังพี่น้องประซุ่มแล้วเด้ออุ้ย
ก็บอกว่าแมนกับแมนเป็นหยัง
เมียนแท้ครับพี่น้องปาด
เห็นยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา อุ้ยบ่ธรรมดาครับพี่น้อง
โอ้ยมันเหี่ยวแล้ว
นี่ เหี่ยวแล้วครับ อย่าตดนะห้ามตดอ้ายโอ้
นั่น ตดตีนี่
ย โอ้
โอ้ย
ย
บอกแล้วตดตี
นี่ <laughs> แหมขนาดหนาวๆเพิ่นยังเลี้ยวอยู่เนาะ
โอ้ย
เอาตัวแรกครับพี่น้อง หมาจักแต้มครับมื้อนี้สวงใบ
นี่ ง่ายตื่นค่ะ
เมียนง่ายบ่เลิกครับ
อืมเพิ่นเลยตื่น นี่ มาแล้วบอกแล้วว่าแม่น
รูน สิมันจักแต้มมารุ้นกันครับพี่น้อง แต่บอนของเฮากะ เมดแมตช์ล่ะ
หมดแมท มีแต่เด็กน้อย
<laughs> เมดโมเมนต์
มาพอกกู ไปลงหมอง
ให้
โอ้นี่เนาะ
ให้กบ
อือ
ไม่เกี่ยขาก
น้องกับกบอีกเลย เคลียร์ไงมันออก ผาไงมันเปิด เห็นมัน มันเปิดบ่ได้ มันแน่น มันจะเต้นออกทีนั้น
เต็มสองครับพี่น้อง พอได้ปนครับ
เออ
เอา
มาก็ยังพออยู่
เอา ปึ๊บ ปึ๊บ นี่
เออ
แต้มสองครับพี่น้อง มา มากับพ่อได้ปนอยู่ฮะบ่ต้องเอาหลายดอกมื้อนี้ <coughs> โอ้อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย
สอง สองแต้มแหละ มาคราวเดียว
แต่จากสามสี่หาโต้กับพ่อปนละครับพี่น้อง
โอ้ยเพิ่นเปิดแล้วนี่เปิดตั้งปนเพิ่นก็เลย หักออก เขียดที่โมค่ะพี่น้อง
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้
เขียดที่โม ห้อยหายเด้อห้อยนะหาบ่เห็น
ห้อยไงออกอยู่พี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปเถือลงหม้องใด
ง่ายเปิด
พอบ่พี่น้อง สักกะนิกาคูบเขียดไปหลายโตแล้วล่ะค่ะบ่ได้ถ่าย เขียดหลาย โอ้ยโอ้ยเขียดโอ้ยนั่นเต้นเขาจ้อย
หลายตัว
เขียดหลายพี่น้อง
ไง ไงกบ
เอาเขียดก่อนเต้นเขาไปใน
ไอ้มาเต้นเขาวังนึงนี่
ไตอันนั้น
ไอ้
ไตจุด ปุ่นไปหอดปุ่นแล้วปุ่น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 ไปแล้ว เร็วเร็ว ขี้แตกแล้ววะ
หลายตัวอยู่
เอาแต่เขียดก็ได้ได้หมก
หนึ่ง
เขียดซาสากนิกาสะสมไว้สิได้หมกแล้วพี่น้อง
สอง
อยากกินหมกเขียดอยู่
สาม สี่ สี่ปุ่น เฮ้ย แล้วไง
ไปไปเบิ่งไงกบ
มองนั้นห้อย หาก็บ่เห็น
หันหน้าไปทางใด
อื้อ
โอ้ยเหลือกอีกเหี่ยวแตกอีกต่างหาก
อยู่บ่อย่างลึก แต่บ่เป็นหยังบ่มีสระ
อือ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อึ๊บอึ๊บอือ
อื ม
นี่เลยหน้าตา
เนื้อเต็มผงเลย
ไม่เห็นหัวหน้า เหี่ยวหลายโพด
ขี้ดินคุ
อืม เอาเลยแหละนี
อื่ มพี่น้อง อ่ะแต้มสองเข้ามาแล้ว
พี่
แต้มสามไหมล่ะ
พี่เกี่ยวบอก
แต้มสามค่ะฮัดดีๆเด้อเดี๋ยวเขียดสิออก
เด็กปนแล้ว
แต่ว่าเขียดได้เป็นสิบกว่าโตแล้วล่ะค่ะนั่นโอ้ย
เด็กปนไงแล้ว มาแป๊บเดียว
ก็พอได้หมกแล้วเด้อพี่น้อง
มกผู้เหลียวนี่ได้ไล่มกอยู่ ห้อยมันออก ไงมันบ่อยู่
กบก็จังไดจังบ่อยู่ไงสิลงหูกับปูบ่ ตามไปลุ้นอีกก่อนค่ะว่าสิมานส่ำใดเนาะมื้อนี้ก็มาแป๊บเดียวก็ได้สามแต้มแล้วค่ะพี่น้อง
สามตัวพอแล้วแรง มันสิได้อีกบ่
แล้วเลี้ยงแล้วง่ายล่ะ หลายหลายพี่น้องนำหา
ห้อยลายแห้ง
ไผ มานติ
มัน
ไผกบ
นี่ดิ ผมเห็ด นี่
อุ้ยหมูปูดๆเลยพี่น้อง
ตัว ตัวบักงามตัวบักงาม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งดีๆก่อน
นี่นี่นี่
ป๊าดเพิ่นออกมาหมีบ สะโพกบ่อยู่ไง
อืม จะอี
เดี๋ยวปินก่อน ปินก่อน
ได้ยัง
เอา
เอาเลยเด้อนี่ เมียบบ่เมียบกับพ่อคือเก่า
โอ้ หมูเปียดเปียดพี่น้อง
อืม
มันหมานค่ะ
แซ่บแล้ว
เออเออ <laughs> โอ้ย อยากหัวกับบ่มีแหงหัวดอกพี่น้อง
อ่านซบกระแตกมาแล้ว
เสียงแหบซบกระแตกหน้ากระแตกปันเด็กหน่อย
เลี้ยแล้วเลี้ยอีกอยู่
ลมมันถอมันโอ้ย
ลมแห้งอีหลี ห้อยเพิ่นนั่งแซวเลยออกจากไงกับบางพองจักสิไปอยู่หม่องใด
สิออกมาเมีบอยู่จังซี่ติ
กบไหลได้หม่องนี้ สิหาพ่อบ่
เพื่องหนาปุ้ยเบิ่งงานบ่อย่างไง มาเขาเดียวได้สี่แล้วพี่น้อง
บ่ผิดหวัง
เขียดอีกเป็นสิบ
คุณน่ะ พูดบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง้
คนนะเฮ ยได้หมกแล้วไป
อืมมกกินมันจังมื้อ
อยากกินอยู่
อืม
อยากกินหมกกัน
มกใบตองอยู่
เออหมกใบตองนั่นล่ะ
สิมกหยัง
หมกใส่หน่อไม้สิเสีย เสียงก็บ่ค่อยหาวปานใดเด้อพี่น้องมื้อนี้มัน
หอยไปนำ
เอาหอยไปลูกชายก้อยกินแป้น <laughs>
เขาก็กินดี
แม่เฒ่าก็กินดีแม่เฒ่าเฮ็ดให้ไว้ให้หลานชายก้อยกิน
เปิดเดือนละสิบหน่วยยี่สิบหน่วยเดี๋ยวยังไม่ กิน
ไปตักกบเขียดอยู่พี่น้อง หมอบ เขียดหมอบนั่นเขา
เออ
โอ้ยเขานั่นละ
ไม่ได้เลี้ยวจับ
เขาดากเจ้าละ เขี่ยวออกไปเลยทั้งนั้นน่ะ อะเด้หมูจูกูอยู่น่ะ เออนั่นละ
ได้แล้ว
นี่ เขียดแม่บอกไงพี่น้อง
มกมกเด้อมึงเด้อ
โอ้ย
มกมกกินให้พี่น้องมึงนะ แต่หลายโตได้เกียด บ่มกเลยแหละ
เออเอาเป็นมือใหม่มือนี้บ่พร้อมดอกมือนี้ลงไปกะค่ำ
คำ ห่วยนี่ไหม
โอ้ยหอยนางแปะ
โอ้ยอยู่บ่เนาะอยู่ไสเนาะ
ห้อยกบหลายหลายพี่น้องค่ะ ห้อยหน่อยบ่ หาโตบ่พอจักว่าสิออกไปอยู่งานใด <laughs> นั่น <laughs> เขียดพี่น้องเออเขียดหลายมีแต่แม่ใหญ่งามๆนี่
เกียดแม่งามๆเลย
ค่ะสโลปจังซี่นี่บ่พลาดค่ะ เพื่องสโลปในจักหน่อย ใกล้สิได้แล้วใกล้สิได้ฮอดฤดูไล่เขียดแล้วพี่น้อง
เกี่ยว เฮ้ย
เจ้าก็อยู่นำข่อยบ่ มันสลับกันคือจั่งใด อือ
ช่วงนี้ได้อันใดเอาอันนั้นครับพี่น้อง ได้หอยเอาหอยได้เขียดเอาเขียดครับ
เขียดเขียดหลาย
เพราะว่าเวลาเฮาจันจอครับพี่น้องมาบ่ายโมง
อือ
ตอนนี้ก็บ่ายสอง
ซุมื้อก็คุบเอาอยู่เขียดหากมันคุบบ่ได้มื้อนี้มันคุบได้
เวลาน้อยนิดครับพี่น้องมื้อนี้ ช่วงเช้าเฮาเชียร์กีฬาลูกหลานอยู่
โอ้ย
<laughs> เอฟ ซี หนองพยอม <laughs> พลาดไม่ได้ตกรอบไปแล้ว <laughs> ปีหนาวไหมครับปีหนาวไหม
เด็กน้อยเล่น
ถือว่าดีครับ
บ้านเฮามีแต่กำลังกำลังกำลังเด็กน้อย
แม่นหมู่บ้านกับบ่ใหญ่
เดี๋ยวปีหน้าก็คล่อง
สี่สิบห้าสิบหลังคาครับ เยาวชนก็บ่มีปานใดมีแต่เด็กน้อยขึ้นใหม่ครับพี่น้อง
กำลังแต่
หอยก็หลาย
เป็นไงบักหอย กำลังแสบเลย
มาหาแต่เช้าก็สิได้หลายอยู่เนาะ
ไว้
<laughs>
บักไง
เอ้ย ค้นพบอีกหมายหนึ่งแล้วครับพี่น้อง
ลบไปไม้เก่าอยู่เด้ แต่น้ำบกที่จาก
ก็ต้องย้อนกลับไปคือเก่าแหละ คือตัวนี้มันอยู่ใกล้บ้านนำตัวนั้นฝากอีกฝากหนึ่งเนาะ
อันนี้ก็คือว่า เอาหาหมองไก่ก่อน
แม่นหาหม้องใกล้
เพราะว่าเขาออกมาสาย อืม ไงดีจังเลย ฮะ จักโตนี่
สอง สองมือเลย
หมันหมานเขียดสองตัวค่ะพี่น้อง
มาเอากูมา
นี่ เอาใส่ มัดดีๆเด้อมันดูดออกได้เด้ เขียดเปิดตามห้อยเขาเปิดห้อยเขาเพิ่นมาขันกบตัวนี้ ห้อยเพิ่นเปิดกบ แสดงว่าเปิดบ่หมด
เปิดมืดอยู่มันก็ลงมา
ตัวเขาใดนั้นลงมาใหม่บ่
เตือนนี่ครับกบอยู่
มีกบหมอบอยู่ว่ะลางเทื่อ ห้อยเปิดเก่านี่ นั่น ว่าแต่ไงอิหยังไงกระปู
อู้โอ้ย
ไอ้เจ้าของพ่อเขียดอีกแล้วนี่ หลีอยู่หม้องใด อยู่กองนั่นล่ะ
ไหนหรอ
หยัง
เขียดหน่อย
ตัวน้อยบ่เอา น้อยแฮงก็บ่เอาคือพี่น้อง
อ๋อห่วย
อื้อ หอยกบนางหลายเนาะ
แม่น
อุ้ย
ลงเสยเนาะ
นั่นเด้บ่ มองลงนั่นแหม มองห้อยลงที่เจ้าจับบ่แม่น
นี่ห่วย
โอ้โห โอ้ อีกแล้วเก็ดโม่ นี่ๆๆๆ
นั่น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  อ่า ไอ้กูโอ้โห
ก็เปิดว่าบอกใกล้เนาะ
เป็นยังจังคือบ่มาน้ำ
<laughs> ลงถือมา <laughs> ยังห้องนี่เพิ่นว่า พูน มาดพระเอกมาเลย หยัง
กำลังลงเลยกำลังสิเหลือลงไง
โอ้กำลังหมอบ
แม่น
อย่าตุ่มเด้โอ้บ่ตุ่ม
สูงอืม
โอ้สวยๆเลยอย่าเพิ่ม
อืม เอายัง หนึ่งสองสามปึ๊บโอ
เอาเลย โอ้
ย้ คนหมานเนาะไอ้กบเบ้ามือนี้
สามแล้ว
อือ
โอ้
สี่แล้ว
สามอยู่ไสเจ้าของได้กบสองสามตุ เขาได้สองละ นี่
มันหาโต้แล้วได้นี่
หาโตแล้วฉันได้สองเธอได้สาม
อี
นี่เธอเขียดอู้ได้หลายพี่น้อง
อื ม มาช้า
มาแล้วไป
มาช้าดีกว่าไม่มา
บ่ธรรมดา
อุ้ยเปิดเลยพอเลยนี่ อาจสิมาน
เวลาเล่นขึ้นไปทางปุ่นอยู่
เขามีเส้นเขามีเส้น
มาคุมหาไง
เขามีเส้นก็ดึงดูดเขายางมาเอาเลยเนี่ย
เฮ้ย เบิ่งมันดูปะ เขามีเส้น
เขามีเส้นว่ากบมันอยู่หมองใด ลูกกันเดี๋ยวลูกกันแมนบ่แมน
แม่นแท้
แมนบ่ปงปง
แม่นจะไปทางนั้นเลย
ปงปง ขอมึง
บ่ได้คอเด้หากแต่ว่าแม่น
อ้าวแมนครับพี่น้อง ปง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  ปงปงเจ้าขาเอ
บ่อ้ยากคอแห้งดอก
ย วิบ่อยู่ มันมีใหญ่ โอ้อยู่
บ่ยัง ขาวจั๊ว
<laughs> นี
นี่พอตัวสวยแล้ว
่ อืมตัวขาวๆครับ
เดี๋ยวดูงามๆเนี่ย เห็นยัง
เห็นแล้ว
โอ้
เอา
นี่โอ้
เอา หกแต้มครับหกแต้มครับหกแต้ม
หมา น
อย่าจื้อครับพี่น้อง
นี่
ผู้ใดสิว่าจังใดก็สร้างครับ <laughs> หมานเสย
หมาน ได้ แต่สิพอมันอยู่จังสีเอง
อ๋ออยู่เป็ดเปียดนี่แหละ พูดกบเที่ยวนี่หลายครับ เนาะ
เออ
ห้อยหลายไงหลายครับพี่น้อง
ว่าเมื่อนั้นเขาก็มาได้ตั้งสิบเอ็ดเนาะ
เมียน
มื้อนี้ฟาดไปแล้วหกจ้า
นี
นี่แล้วพร้อมเขียดด้วย
่ ตรงๆอีกแล้วครับถงเฮาถงเที่ยวเฮาย่านอีกแล้ว
เออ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  โอ้ย
เอา
ดีห้อยเป็นนาง
นะ
ห้อยนางที่ไหน เอา ใหญ่กู ไงหอย
บ่แม่น
ห้อยนาง
แม่นไอ้นั่นติ
อืม
แม่นซ่อน
บ่แม่น พวกมึงอยู่ในอันนี้เลยเด้
หรือเพื่องน้อยๆล่ะ
อืมบ่ได้ เบิด เขียดไงอีหยัง
จ้ะ ฮะฮะ
ห้อยกบออกนะ
เออ
อุ้ย เบิ่งไงยังไงแหม
พลาดพลาดพลาด เขียดเขียดเขียด
เอาไงเขียดก่อน
เขียดเขียด
เดี๋ยวเดี๋ยว เอามือออกนี่เห็นแล้วเอาเลย
นี่ นี่แหละ
เขียดไงนี่เริ่มนี่เห็นแล้วนี่รับแบบสบาย
โอ้ผ่านไปได้จะได้ไง
โอ้ย ออกไปใส่ล่ะ
โอ้ว่าอยู่ไหมวังหนึ่ง
ออกไปใส่ล่ะ
โอ้โห
ไปหมอบอยู่ทางใดล่ะ
เดี๋ยวนี้แหละ
พ่อแม่นมองที่เจ้าใดวงหนึ่งที่กำลังออกไปเถือหมอบ แต่เสียดายเนาะ กบเป็นยังแกงพออยู่ไง
จะ คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ
<laughs>
เขียดครับ เขียดเมียบักไงเขาวะ เอ๊ะ อืมนี่
มัน
เอาเขียด
มันยืดตัวสิเต็ม โอ้ยจะได้กบไงนะพี่น้อง
เนียนโอ้ยออกไปมองใดหนอออกไม่ไหมเลยครับ
สั่นนะ สั่นนะ เอาเลย นี่เขียดพี่น้อง นี่ กำลังหลับสบายเลย
เป็นไง
อืมมาจับ เออก่อนมันสิไป อืม
อุ้ย
นั่นนั่นนั่น
อุ้ย
นี่
เฮ้ย
นี่
อุ้ยนี่
โอ้ย
เออ
กล่องกับบ่ซูมเลยบัดนี้ เอาจุ่มเลยนะ
ฮะบอตักขึ้นมา เดี๋ยวงวนเหม็น มาล้างอยู่เฮือนเด้อพี่น้อง
โอ้ยหมานอยู่เด้อนี่ นี่พอท่านได้ล้างเลยนี่ เขียดหลายโตเนาะ
กบ หกเจ็ดโตบ่
ทายแน่บ่ทายแน่ กบเลยหกหกโต
แม่นบ่
หกบ่
บ่รู้ จำบ่ได้
เจ้าได้สามข่อยได้สามแมน อืมอุ้ย
อ่ะมันมันเนี่ย เป็นหยังล่ะมันโดดดิ
กบมันกระโดดความหมานของเฮาโอ้หมานเติบอยู่ค่ะนี่ หมานเด้นี่เทั้งเขียดเนาะอืม
หมานหลายครับหาแค่สองชั่วโมงครับพี่น้อง
หาข้าวเดียวหนึ่งพี่น้องไปลงถือหมองกับหมานเลย เป็นไงนี่บักหอยมันเน่าบ่
อืม บ่เน่าดอก
อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบาสวินเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
มานี่สิให้เบิ่ง
ไหน
กบ
เป็นหยัง
สิตีให้เบิ่ง
เต้นเด้
นี่
ไอ้
นี่เบิ่งติล่ะ
บ่เห็น
เห็นบ่เจ้าก็เอากล่องลงติล่ะ
เอา
นี่นี่เห็นบ่นี่นี่
เดี๋ยว
โอ้ย
ดีเออนั่นอู้
ตีเลย นี่นี่ นี่
นี่นี่นี่อยู่นั่นนะกล่องบ่เห็นเนาะ
บ่แม่นน้อยเด้ บ่แม่นน้อยเด้นี่นี่
หลายหลายครับพี่น้อง
อ่า
เอาลาพี่ลาน้องไว้เพียงซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ